สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจว.แหวนท่านชายทุกท่านครับ วันนี้ผมพาทับทิมพม่าบ่อโมกกเผาใหม่ star กิมบ่อเสี้ยงเหลือกินเหลือใช้ตามหลักความเชื่อของภาคเหนือเม็ดสวยๆมาฝากเพื่อนสมาชิกสักชิ้นหนึ่งครับ ชิ้นนี้ 10.95 กะรัตเกือบ 11 กะรัตเลยนะครับ เป็นไซส์ที่ดีทีเดียว ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่เกินไป สีสดหน้าเนียนนะครับจ้ำแดงแสดงความเป็นตัวตนของทับทิมพม่าชัดเจน ชิ้นนี้ 10.95 กะรัตราคา 23,000 บาท 23,000 บาท เพื่อนสมาชิกได้ทับทิมพม่าบ่อโมกกเกรดคุณภาพดีๆไปใช้งานครับ แต่ธรรมดาครับว่าพลอย 1 เม็ดเนี่ยบางทีมันไม่สมบูรณ์แบบ แต่ชิ้นนี้ถือว่า 85-90% เลยทีเดียวนะครับ 10.95 กะรัตครับ 23,000 บาท สนใจโทร 0896468979 ครับ หรือว่าผ่านพื้นที่หาดใหญ่แวะเวียนมาดูตัวจริงได้ครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามกันครับ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ
น้องมีผ้าพันหน้าไหม น้องหายัง ยัง น้องผมไม่แจก หาเงินทำกับข้าวสู้ชีวิต